เอาละมาครับมาทานข้าวฮะมีเด็กเสิร์ฟด้วยเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟขอน้ำหน่อยนะครับ <laughs> นะฮะ
เสร็จแล้ว
ซื้อแบมบ่
น้องแบมน้องแบม
น้องแบมเนาะน้องแบมนี่ครับ
แบมคนโต
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นลมกินข้าวกินปลาก่อนเดี๋ยวเป็นลมเอาเร็ว <laughs> ตีครับ
แบมน้อง
ตีเลย นะฮะตอนนี้ก็ อยู่กับดัมซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้พี่วุฒิก็มาอยู่กับทีมงานนะฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ น้องไปเอาอยู่
ทานข้าวนะเดี๋ยวน้องไปเอาน้ำอยู่ครับพี่ นี่ครับผมมาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวครับผม อุสะอึกอักอักเลย
นี่ฮอตบันทีเต้เนี่ยได้ยังไง
นี่ฮะ ตอนนี้ทีมงานเราก็พักเที่ยงครับ ไม่ใช่พักเที่ยงเราพักบ่าย
พักบ่ายกินข้าวสายแล้วเนาะ
นะครับ
เดี๋ยว
มาแล้วเสิร์ฟน้ำฮะเสิร์ฟน้ำครับน้ำจะน้ำมาแล้วจ้าน้ำ
ระวังนี่อะไรแบบ
น้องแบมเสิร์ฟนะฮะ
โอ
รับรอง
้
นี่คุณนินดูไว้เด้อดูไว้เด้อคุณนินเด้อ
เสี้ยววินาที
เดี๋ยวถามก่อนคำว่าครูนี่เขาดุไหม
แค่นี้ก็เอา
คนที่เป็นครูดุไหม
ไม่ดูหรอกไม่ใช่หมาหลามหลาม
ตามหมดปลา น้ำปลาหน่อย
<laughs> น้ำปลาก็หมดน้ำปลาก็หมด น้ำปลาหมด โอ้ยหันลิ้นด้วยนะ
เจ้าของมาแล้ว จนจะเสร็จแล้วเจ้าของเพิ่งมา
อ๋อนี่บอก ยายบอกเจ้าของ
นะ ญาติญาติกันนี่แหละ
นี่ครับ
ยายอะไรยายงอของเขาอ่ะ
ถมเสร็จแล้วครับเจ้าของที่มาแล้วครับ
ว่าเอ็งกี้รู้บ้าเลยวันนี้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปถามนะ
อีเที่ยวอ่ะ รู้โยพื้นมาเลย
เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็เราก็จะ
ยายของไอ้ที่เราเท
วิ่งไปเทที่ประโคนชัยเนาะ
90 เที่ยว ขอบคุณชัย
ใช่ไหม ประมาณเท่าไหร่นะ
ถึง100อยู่มั้ง
ถึง100อยู่ใช่ไหมโอ
หลังนั้นมัน60
้
อ่ะ
ก็
เลยร้อยอยากจะไปดิบตัว
เสร็จพอดีฮะสระลูกนั้นเสร็จพอดี
เทสขุดไปขยายไปเรื่อยๆเจ้าของเฮ้ยลงชั้นล่าง
ยืนชั้น2ใช่ไหม เขาเอากี่เมตร รับรองได้ปีน
แล้วแต่เราจะขุด
โอ้แสดงว่าเราได้ปีนบ่อแน่นอนฮะ
ลั่นลั่น
นี่ครับ มาแล้วฮะ
เมื่อก่อนตัวเล็กๆแล้วจะเราจะขุด ตอนนี้มันจะหนับ ได้เนาะ ก็เลย เนี่ยได้กินฮอตมาหน่อยพี่ นี่ถือว่าพบเลยได้ เออแต่เลย
ตอนนี้รถทีมงานเราก็จอดอยู่นี่ครับรวมกันเรียบร้อยมีลานให้จอดอย่างดีเลยฮะ ส่วนเจ้ายักษ์พี่ยุทธเอ้ยพี่วุฒิก็อยู่นี่ครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาหาพี่วุฒิเลยเด้อนี่เด้อ1.3 ล้านฮะ1.3 ล้านปล่อยเลยฮะ ใครอยากได้นะครับคันนี้ ราคา1,300,000 บาทนะฮะใครอยากได้ทักเข้ามา <laughs> นี่ครับผม เอกสารทะเบียนพร้อมฮะเล่มพร้อมนะครับผม1,300,000 บาทนะครับ เสียวุฒิจัดให้เลยนะฮะ ไปทั้งอย่างนี้เลยครับ ถ้าใครให้พี่วุฒิ1.3 ล้านแกบอกแกปล่อยเลยครับ เพราะว่าหมดไปเยอะแล้วฮะ หมดไปเยอะแล้ว นี่ครับคันนี้นะพี่น้องนะ นี่ถือว่าเป็น งานแรกเลยนะครับที่วิ่งงานแบบเต็มตัวนะฮะเจ้ายักษ์ใหญ่นะครับ มาวิ่งงานกับทีมงานที่บ้านตะลุงนะฮะ นี่ครับผมอันนี้ก็จอดกินข้าวกันครับ นี่นะฮะอยู่นี่ละ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว น้องสาวเซเตอร์ครับผม เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปหาชูเลยทีนี้ พากัน ออกไปนู่นเลยเนาะไปใส่ดินรอเลย
เดี๋ยวบัตรก่อนแรก อยู่นี่ บัตรอยู่นี่
ตัวเขียวบ่
อันนี้จดเอาบัตร
นี่เราน้อยครับอิ่มแล้วเราน้อยอิ่มแล้ว
จดเอาเดี๋ยวพี่เขียน
ดูทอทงรถทอทง
ไปพี่ธงเราไปก่อนเลย
<laughs> ยอกเราเกี่ยว
เมื่อเช้าลูกปืนพัดลมแอร์พี่ดังแก๊ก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  เอาโซเน็ตแล้วฉีดเลยปืดเลย
หายจอย
หายเลยไม่รู้จะหายได้กี่วันนะ โอ้ฝุ่นครับ เกาะเต็มเลย นะครับ โอ้วะ นี่ฮะ โอ้ อะไรของมันเนี่ย พี่น้องใบเลื่อย เอาไว้คีบ เอาไว้คีบ นะขั้วแบตไปหมดแล้วครับ
มันสตาร์ททีเดียวเป็นหลุมเลย
ไหม้เลยใช่ไหม โอ้ยเอาน้ำมันมาหยอดน้อยทง
เอาไปซักบ้างไหมขี้เกลือเต็มแล้ว
ขี้เกลือเต็มนี่มันจะขาดเอาได้นี่ เปื่อยหมดแล้ว
เอาน้ำล้างๆเอาดิ
เอาน้ำล้างแล้วก็เอาน้ำมัน เครื่องนี่หยอดไว้หยอดขั้วไว้หยอด เหมือนของพี่
ได้เนาะมาดูในน้ำกันว่าเนาะ
ใช่มันเป็นไอนี่ไงที่มันขึ้นมานี่ ถ้าตัวนี้เองต้องพยายามเอาน้ำล้างเป่าฝุ่นออกให้มันมีรูระบาย เห็นไหมรอยมันเดือดมันไอขึ้นมาเป็น ผุดขึ้นมาเป็นรู เหมือนรูปรูรูปรู <laughs> แล้วก็เวลาอะไรก็ตามถ้าอยู่ใกล้แบตเตอรี่ห้ามใช้ไฟแช็กนะครับมันจะระเบิดใส่
อ๋อมันจริงนะ
มันมีกฎกรรมฐานครับ จริง นะฮะอันตรายนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านก็ จำไว้นะฮะ เวลาคุณเปิดฝาแบตเตอรี่เติมน้ำกงน้ำกันนี่ คีบบุหรี่หรือจุดไฟแช็กนี่อย่านะครับ ผมเตือนไว้เลยนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะฮะไม่ใช่ว่า โม้ไปวันๆ <laughs> นี่ ถ้าไม่เสียผมนะถ้าไม่เสียผมก็ ถามช่างผู้ รู้หรือร้านแบตเตอรี่ได้นะถ้าไม่เสียผมนะ ถ้าไม่เสียผม นะฮะทอทง เสียตั้มนะฮะ
ด้วยปั๊มไม้เข้าพี่
ฮะ
เยิ้มแล้ว
ไหนอุ้ยทำไมมันหยดอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้แล้ว
อุ้ย ปั๊มใหม่อะไรเนี่ย โอ้เดี๋ยวจะพาดูปั๊มทอทงครับ ทำไมมันหยดอย่างนี้ล่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ เหมือนกับน็อตตุดปั๊มหรือว่าชุดปั๊มมันไม่แน่นอ่ะ ใช่ไหม ต้องไล่ขันหรือเปล่าวะ
โอ้ขันใหม่เลย
เออนี่ฮะ โอ้อย่างนี้นี่ต้องคอยเติมน้ำมันไฮดรอลิกอยู่เรื่อยนะ
เอากุญแจมาขันไว้
ย้ำเลยครับต้องมาย้ำเนี่ยฮะ
ตัวโน้นหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม
เมียนเนาะ
เออมันเป็นหกเหลี่ยมมันเป็นหกเหลี่ยมเดี๋ยวค่อยไปย้ำ นะครับนี่
มันรั่วจากอะไรวะ
นี่แหละเออหัวน็อตนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ มันต้องย้ำครับมันต้องย้ำ โอ้ของใหม่นะฮะของใหม่เพิ่งเปลี่ยนตอนอยู่บ้านจะรวยครับ ว้า นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางไปที่บ่อครับ ตอนนี้อิ่มแล้วก็ เหลือแค่ ผู้มาทีหลังฮะ คือดัมซิ่งดินด่วน กับ
หลัดลมน้องทำไม
เล็กจวดนะครับผม
แต่วิ่งให้วิ่งหลบเลย
อ้าวเล็กเหยียบหมาอีกโอ
ไม่ให้ขึ้น้ ตลอด
อร่อยไหมพี่
ดูตัดเอาตัดเอาเลย
นี่ครับ ผมก็นึกว่ากลับไปแล้วที่ไหนได้ไปใส่ดินมาอีกเที่ยว โอ้
เอาคุ้ม
เอาให้คุ้มเลยนะ
เติมน้ำมันไปเยอะ
ให้ได้ค่าน้ำมันนะพี่นะ
เติมน้ำมันไปตั้ง400
<laughs> คันเบลเลอร์ครับเติมน้ำมันไป400
เอ้า
เอาอะไรอะ
อะไรลืมโทรศัพท์
ไอ้ธงมันเอาดำลงแล้วไอ้นี่วิ่งพอดี ตกใจหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปที่บ่อครับผมไป ขยายนะฮะแล้วก็ไปใส่ดินแล้วรอไปที่ประโคนชัยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็
ลมทำไมมันไม่ค่อยอะไร เนื้อเดี๋ยว
ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยครับ เดี๋ยวตีก็สั่งแล้วยังสั่งยัง
สั่งแล้วครับ
โอเค นะครับ
ไอ้เบรดเนาะ
กลับเข้าไปใส่ดินกับจานชูครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ